สวัสดีค่ะ พบกับรายการสุขสาธารณะ รายการที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนค่ะ สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาชวนคุยและก็แลกเปลี่ยนกันอีกแล้วนะคะ เราพูดถึงการพัฒนาคุณภาพ เราพูดถึงสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชน โรงพยาบาลทั่วประเทศมีมากมายจริงๆค่ะการที่เราจะขับเคลื่อนการพัฒนาให้ครอบคลุมโรงพยาบาลทั้งประเทศนั้นจำเป็นเหลือเกินค่ะที่จะต้องมีความร่วมมือต้องมีการร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยงานและองค์การต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องและในวันนี้นะคะคนที่จะมาให้คำตอบกับพวกเราว่าการพัฒนาต่างๆเหล่านี้จะสร้างความร่วมมือได้อย่างไรเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะอาจารย์วันนี้เป็นเรื่องสบายๆค่ะเป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมใจค่ะ
ครับ
เรียนสอบถามอาจารย์นะคะว่าเราเองเป็นองค์กรที่อยู่ตรงส่วนกลางนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพให้กับโรงพยาบาลเยอะแยะมากมายเลยอาจารย์มีแนวคิดหรือแนวทางอย่างไรที่เราจะขยายการพัฒนาต่างๆเหล่านี้ไปให้ผู้คนที่หลากหลายได้ให้ความร่วมมือกับเราเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับตอนนี้ต้องย้อนกลับไปที่คำศัพท์ที่เราใช้อยู่นะครับ
ค่ะ
คือคำว่า HA
ค่ะ
ซึ่งย่อมาจาก Hospital หรือว่า Healthcare Accreditation เนี่ยนะครับตอนที่เรานำคำนี้มาใช้เนี่ยเราแปลคำว่า
ค่ะ
accreditation ว่าการพัฒนาและรับรองคุณภาพ ถ้าแปลตรงตัวเนี่ย
ค่ะ
credit คือความไว้วางใจการรับรองนะครับงั้นถ้าแปลตรงๆเนี่ยจะแปลแค่ว่าการรับรองคุณภาพ
การรับ ใช่ ค่ะ
แต่เราเห็นความสำคัญของการพัฒนาเพราะฉะนั้นพอเราพูดถึง accreditation เนี่ยเรามองว่าเป็นกระบวนการของการพัฒนา ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใหญ่มากนะฮะเวลาส่วนใหญ่เนี่ยควรจะใช้กับการพัฒนา
ค่ะ
ส่วนการรับรองเนี่ยเป็นแค่เวลานิดเดียวตรงจุดนิดเดียวของเวลาทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เราก็ใช้ประโยชน์จากการที่เรา ส่งเสริมคือพอเราไปประเมินเนี่ยเราได้รับทราบปัญหาต่างๆว่าโรงพยาบาลมีปัญหาอะไรบ้างเราก็นำความรู้ต่างเหล่านั้นเนี่ยนะครับ มาจัดทำเป็นหลักสูตรก็ดีหรือว่ามา บอกผู้คนให้ผู้คนไปช่วยกันบอกต่อในฐานะที่ปรึกษาเพื่อให้
ค่ะ
เกิดการพัฒนาอย่างตรงทิศทางแล้วก็ไม่หลงทางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หน้าที่ตรงนี้พอทำมาระยะหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มมองเห็นศักยภาพของ สถาบันที่อยู่ตามต่างจังหวัด
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเริ่มจากโรงเรียนแพทย์ก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับ โรงเรียนแพทย์ที่เชียงใหม่ที่มอ.ที่ขอนแก่นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็น3แห่งแรกที่เราเริ่มติดต่อว่าท่านพร้อมไหมที่ท่านจะมาช่วยเราในการเป็น
ช่วยกันอ๋อค่ะ
ศูนย์ความร่วมมือนะเราเรียกว่าเป็นศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาลหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
HA Collaborating Center เรียกย่อๆเป็น HAAC หรือว่า HAC นะฮะ HACC นะครับ
โฮฮิโฮแฮก ค่ะ HACC หรือที่เรียกว่า HAC ค่ะ
เราก็มุ่งหวังว่าเราจะ สถาบันเหล่านี้มีศักยภาพมีประสบการณ์ในการที่จะพัฒนาคุณภาพในโรงพยาบาลของตัวเองอยู่
ค่ะ
ก็สามารถใช้ ประสบการณ์เหล่านั้นใช้บุคลากรที่มี
อืม
ศักยภาพเหล่านั้นเนี่ยในการไปช่วยเหลือโรงพยาบาลที่อยู่โดยรอบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาศัยความชำนาญเป็นพิเศษของแต่ละที่นะครับบางที่อาจจะเก่งในด้านการฝึกอบรมก็ให้ใช้การฝึกอบรมแนะนำหน้า บางที่อาจจะเก่งในการที่จะ เปิดบ้านตัวเองให้คนอื่นดูก็
อ่าเป็นที่ดูงาน
ชวน เป็นที่ดูงานให้โรงพยาบาลเข้ามาบางที่อาจจะเก่งในการที่จะไปให้คำปรึกษาในพื้นที่แล้วก็สนับสนุนให้ไปให้คำปรึกษาในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต่อมาเนี่ยเราก็ได้ขยาย ความเป็นแฮกเนี่ยนะครับไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆบ้างไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบ้างก็แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละที่
ความร่วมมือค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้เรามีศูนย์ความร่วมมือลักษณะอย่างนี้สักประมาณเท่าไหร่ละคะอาจารย์
ครับขณะนี้เรามีทั้งหมด6แห่งด้วยกันนะครับ
โอ้หกแห่งนะคะเป็นทั้งในส่วนของตัวกลางเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนแพทย์แล้วก็มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะซึ่งมีความหลากหลายทั้งสิ้นเลยแล้วตอนนี้นะคะณบทบาทปัจจุบันของศูนย์ความร่วมมือต่างๆเหล่านี้มีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ครับบทบาทหน้าที่ก็คือว่าต้องวิเคราะห์ความต้องการในพื้นที่ว่าความต้องการของการพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับมีความต้องการอะไร
ค่ะ อืม
แล้ว จะมีวิธีไหนที่จะช่วยสนับสนุนความต้องการเหล่านั้นได้นะฮะซึ่งอันนี้เราก็ ขณะนี้ได้พยายามให้รวมตัวกันเป็นเหมือนกับเป็นคอนโซเทียมหรือว่าเป็นภาคีในการที่จะมาร่วมมือกันทำงานแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในแฮกต่างๆนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่เดิมนั้นเนี่ยเราก็จะมีการจัดสรรงบประมาณให้
ค่ะ
ไปทำงานแล้วก็มีเหมือนกับกำหนดโครงการ กำหนดวิธีการทำงานไปยังส่วนกลางเลย แต่ในอนาคตเนี่ยเราอยากจะเห็น สิ่งที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ตอบสนองต่อพื้นที่มากขึ้นเพราะว่าแฮกเนี่ยอยู่ใกล้พื้นที่
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นน่าจะรับรู้ความต้องการของพื้นที่มากกว่าเราซึ่งอยู่ตรงส่วนกลาง
่
แต่เราจะเป็นผู้ให้การสนับสนุนในด้านของ <coughs> ด้านความรู้ด้านวิชาการให้กับทางแฮกเนี่ยไปทำงานครับ
ค่ะ วิชา ค่ะเหมือนกับกำลังกระจายจะใช้คำว่าสรพน้อยได้ไหมคะเนี่ยเราจะกระจายสรพน้อยไปตามจุดต่างๆหรือแตกต่างจากนั้นคะ
เป็นการทำตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งองค์การมหาชนว่าหน้าที่ข้อที่3เนี่ยนะครับคือหน้าที่ในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดกลไกการพัฒนาคุณภาพขึ้นในสถานบริการต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ กลไกหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือกลไกที่เราจะทำอย่างไรให้พื้นที่แต่ละพื้นที่สามารถมีกระบวนการพัฒนาและรับรองคุณภาพได้ด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยต่างมีบริบทที่แตกต่างกันเราอาจจะมีศูนย์ตรงกลางนะคะที่จะให้องค์ความรู้และวิชาการแต่การนำไปประยุกต์ใช้นั้นแต่ละที่ต่างมีความรู้และความเข้าใจที่แตกต่างกันวิธีการของแต่ละพื้นที่ก็น่าจะแตกต่างกันนั่นจึงเป็นที่มาค่ะของศูนย์ความร่วมมือที่เรามีมากถึง6ศูนย์ความร่วมมือแล้วในตอนนี้ผลงานของศูนย์ความร่วมมืออาจารย์มีเรื่องราวที่จะเล่าให้เราฟังไหมคะว่าเขามีงานเด่นๆหรืองานที่เขาได้ทำกันในแต่ละที่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับงานที่เป็นงานหลักเลยที่ทำกันเนี่ยนะครับก็คือการจัดประชุมประจำปีในภูมิภาค พอหลังจากที่ทางสรพเนี่ยจะประชุมประจำปีระดับชาติที่กรุงเทพแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทีมเดียวกันเนี่ยก็จะไปปรากฏอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยเพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาสหรือไม่สามารถที่จะเข้ามาประชุมที่กรุงเทพได้นั้นเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้ในเนื้อหาใกล้เคียงกัน
อ๋อค่ะ อ๋อเหมือน
ที่ใกล้พื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ ก็เปรียบเสมือนการกระจายการเข้าถึงนะคะเป็นการกระจายการเข้าถึงองค์ความรู้นะคะโดยผ่านศูนย์แห่งความร่วมมือเหล่านี้นะคะที่จะนำเรื่องราวที่ได้จากส่วนกลางเนี่ยไปกระจายองค์ความรู้และกระจายบรรยากาศด้วยต้องบอกว่ากระจายบรรยากาศเวลาที่ไปจัดตามภูมิภาคเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันตรงที่ว่าเป็นการรวมตัวของคนที่เหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนที่เข้ามาพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีวิทยากรในพื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะบางส่วนก็ไปจากส่วนกลางแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมาจากพื้นที่นะครับ
อ่าฮะ ค่ะก็เป้าประเด็นประสงค์ตรงนี้นะคะก็เป็นกลไกหนึ่งนะคะที่เราจะขับเคลื่อนและขยายงานในส่วนของการพัฒนาคุณภาพเข้าสู่พื้นที่มากยิ่งขึ้นพอพูดถึงตรงนี้เชื่อแน่ว่าหลายๆคนนะคะอยากจะฟังค่ะว่าแล้วพื้นที่หรือศูนย์ความร่วมมือต่างๆเหล่านั้นเขามีวิธีการในการดำเนินการกันอย่างไรและในวันนี้ค่ะทั้ง6ศูนย์ความร่วมมือมีเรื่องมาเล่าให้กับพวกเราฟังค่ะ
ความร่วมมือระหว่างศูนย์ HACC โรงพยาบาลเชียงรายกับสรพเนี่ยบทบาทก็คงเป็นในเรื่องของการร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาลต่างๆที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะครับอันได้แก่ 4 จังหวัดในภาคเหนือนะครับคือจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านรวมทั้งหมด 56 โรงพยาบาลนะครับความร่วมมือจะเป็นในลักษณะของการจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาวิชาการนะครับในด้านของการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลแน่นอนครับ ในเมื่อบริการของโรงพยาบาลมีคุณภาพนะครับโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่เอาใจใส่ดูแลคนไข้ไม่ได้ดูแลทางด้านกายแต่ดูในลักษณะของการเป็นองค์รวมเนี่ยประชาชนย่อมได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับนอกเหนือจากประชาชนแล้ว ผู้ให้บริการเองครับก็จะมีความสุขใจมีความสบายใจที่ได้ทำงานในโรงพยาบาลที่มีความปลอดภัยมีระบบบริการที่ดีนะครับแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องครับ HACC โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับก็เป็นความร่วมมือนะครับที่เกิดจาก ความตั้งใจและความปรารถนาดีที่จะเห็นโรงพยาบาลต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในเขตเครือข่ายจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับได้มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ เราอยากเห็น สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากการพัฒนานี้ผลประโยชน์ตกกับประชาชนนะครับคือประชาชนจะได้รับการบริการที่ดีแล้วก็เราก็หวังว่าสุขภาพโดยรวมของประชาชนนะครับแล้วก็ระบบสุขภาพของประเทศไทยนะครับจะดีขึ้นเรื่อยๆครับเราก็หวังจะเห็นว่าจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเราหวังว่าความร่วมมือนี้จะคงมีอยู่ตลอดไป
จริงๆเป็นความร่วมมือที่เราได้มีการตกลงพูดคุยทำสัญญากันนะครับ รูปแบบก็คือว่าของทางสรพเนี่ยก็คือเป็น คนที่ประสานงานให้ทาง HACC เนี่ยได้มีโอกาสได้ดูแลพื้นที่ที่ทางสรพเขาไม่สามารถเข้ามาได้ถึงในพื้นที่แต่จริงๆโดยความหมายคือว่าคงอยากให้เราเนี่ยได้มีพื้นที่รับผิดชอบอย่างเช่น HACC ของเชียงใหม่เนี่ยก็มีโรงพยาบาลที่รับผิดชอบของเราอยู่แล้วก็เป็นการที่เหมือนกับเราช่วยเป็นเหมือนกับ เป็นหูเป็นตาเป็นแขนเป็นขาให้ทางสรพ ซึ่งให้เราเนี่ยสามารถดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลได้อย่างใกล้ชิดจริงๆบทบาทของ HACC นี่ก็คือล้อมาตามของสรพนะครับก็คือต้องการพัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาลนะครับให้มีคุณภาพที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้และประชาชนสามารถมั่นใจได้ว่าโรงพยาบาลที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยจะมีคุณภาพที่ดีพอสามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้งั้นทาง HACC ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วยทางสรพ ในโรงพยาบาลในพื้นที่ที่อาจจะดูห่างไกลหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้โรงพยาบาลเนี่ยได้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นงั้นประชาชนได้ประโยชน์ในแง่ของการที่รับบริการมาตรฐานที่มีคุณภาพได้รับความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจในการมาใช้บริการมากขึ้นครับตอนนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยรับอยู่คือมี3จังหวัดนะครับก็คือทางเชียงใหม่จังหวัดลำพูนแล้วก็ลำปางแล้วก็มีโรงพยาบาลในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยตอนนี้เรากำลังรับผิดชอบในพื้นที่ที่โรงพยาบาลที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองจากขั้น2เนี่ยให้คงอยู่ในขั้น2ต่อหรือก้าวสู่ขั้นที่3คือรับรองระยะเครดิตได้เนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโรงพยาบาลที่เราต้องเข้าไปช่วยดูแลในประมาณ28โรงพยาบาลครับสิ่งที่เราทำได้คือเราจะเหมือนกับเป็นจุดที่ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยสามารถเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของเราเองนั้นตัวโรงพยาบาลก็จะรู้สึกมีความรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกันนะครับเราก็เหมือนกับเป็นกัลยาณมิตรนะครับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นเพื่อนช่วยเพื่อนครับจริงๆก็คาดหวังว่าจริงๆทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีคุณภาพดีอยู่แล้วโรงพยาบาลที่เราเข้าไปรับผิดชอบดูแลอยู่เนี่ยแล้วก็ได้มีกิจกรรมในการเข้าไปกระตุ้นต่างๆแล้วก็เชื่อว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยที่ร่วมกับมือกับเราเนี่ยเขามีใจในการพัฒนาคุณภาพค่อนข้างมากจริงๆก็ฝากแค่ว่ามีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคุณภาพอย่าลืมว่าทาง HACC เชียงใหม่นะครับจะเป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลแล้วก็จะพยายามผลักดันให้โรงพยาบาลได้รับการรับรองในขั้นที่2เนี่ยอย่างน้อยนะครับแล้วก็โรงพยาบาลไหนมีศักยภาพที่ดีแล้วก็แสดงความมุ่งมั่นต้องการจะเข้าไปสู่ขั้นที่3หรือรับรองคุณภาพแบบ HA ได้เลยเนี่ยเราพร้อมยินดีสนับสนุนเต็มที่ครับตัวสรพเนี่ยให้ความร่วมมือเราค่อนข้างมากนะเพราะว่าจริงๆก็คือพูดตามตรงสรพเป็นองค์กรแม่นะครับส่วนทาง HACC เราก็เหมือนกับเป็นผู้ที่คอยเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาให้ดังนั้นเวลามีเรื่องของนโยบายต่างๆนะครับหรือว่าเราต้องการความช่วยเหลือทางวิทยากรทางสรพก็สามารถที่จะช่วยคนส่งความรู้มาให้เราเพื่อใช้กับ ในโรงพยาบาลที่เราดูแลในเครือข่ายได้ครับ
ครับในช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับทางสรพ.เองก็มีแนวคิด ที่จะ สนับสนุนให้ทีมงานในพื้นที่ ที่รู้บริบทของโรงพยาบาลในพื้นที่เองเนี่ย ได้มีส่วนร่วมในการเป็นที่ปรึกษานะครับได้มีส่วนร่วมในการเป็นที่ปรึกษา ในการที่จะพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลก็เลยเกิดโครงการศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลขึ้นมานะครับ ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์เราคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเราก็เป็นกลุ่มแรกๆเลยนะครับที่ ได้ให้ความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาคุณภาพขึ้นมานะครับแล้วเราก็รับผิดชอบในเขต ใกล้เคียงกับทางสปสช.นะครับก็จะมี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มีนครพนมอีกหนึ่งจังหวัดนะครับเดิมเราก็รับผิดชอบเขตหนองบัวลำพูด้วยนะครับในระยะหลังเนี่ยเพื่อให้การแบ่งเขตมันค่อนข้าง จะชัดเจนก็ทางหนองบัวลำพูก็ตัดแบ่งให้ทางเขตอุดรไปนะครับ ก็หน้าที่ความรับผิดชอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ ไป ติดตามเยี่ยมนะครับให้กำลังใจ กับทางโรงพยาบาลต่างๆที่มีความสนใจในการที่จะทำกระบวนการพัฒนาคุณภาพ ทางเราก็จะส่งที่ปรึกษาไปนะครับ ไปเยี่ยมไปสอบถามไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลรวมถึงการเขียนแบบประเมินตนเองนะครับ แล้วก็กระตุ้นให้กำลังใจกันนะครับก็ในปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลในเขตเราก็ได้ขยับเลื่อนขั้นกันขึ้นมาจำนวนมากนะครับจำนวนมากก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของศูนย์ความร่วมมืออย่างหนึ่งนะครับเป้าหมายเลยก็คงจะเหมือนกับทางสรพ.นะครับเราอยากเห็น คุณภาพที่เกิดกับตัวผู้ป่วยอย่างแท้จริงนะครับพวกเราทุกคนที่อยู่ในวงการคุณภาพเรารู้ดีว่า ใบประกาศหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือแบบประเมินตนเองต่างๆที่เราเขียนกันเนี่ยนะครับ มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือหนึ่งในการที่จะส่งมอบ คุณภาพและความปลอดภัยให้กับคนไข้นะครับงั้นความคาดหวังของทาง HACC เองก็คงเหมือนกับทางสรพ.ก็คือเราต้องการให้คนไข้ทุกคนที่เดินเข้ามาในโรงพยาบาลในทุกๆโรงมีความมั่นใจว่าจะได้รับการรักษาที่ดีมาตรฐานแล้วก็มีความปลอดภัยอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น ความคาดหวังสูงสุดของเรานะครับส่วนเรื่องการประเมินผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันก็เป็นผลพลอยได้แต่สิ่งที่เรามุ่งมั่นกันที่สุดคือความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานที่ผู้ป่วยต้องได้รับครับในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยนะครับก็ ในส่วนของการพัฒนาโรงพยาบาลต่างๆนี่ครับก็ขออยากจะฝากว่าให้ทุกท่านเนี่ยได้มุ่งมั่นต่อไปนะครับได้มุ่งมั่นต่อไปอย่าได้ท้อถอย รางวัลแห่งความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแล้วก็สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาก็คือ ความภาคภูมิใจแล้วก็เรื่องของความ ศรัทธาที่สังคมรอบๆโรงพยาบาลแห่งนั้นในตำบลนั้นในอำเภอนั้นจะมอบให้กับเรานะครับเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นความคาดหวังอีกอันหนึ่งนะครับ
ค่ะศูนย์ HACC ของ HACC โคราชนี่นะเกิดมาจากแรงบันดาลใจที่ว่าเราเริ่มต้นพัฒนาคุณภาพเนาะเราเริ่มต้นพัฒนาคุณภาพในหมู่ โรงพยาบาลใน โคราชของเราก่อนช่วงแรกมันเริ่มต้นที่โคราชนะคะแล้วหลังจากที่เราเริ่มต้นการพัฒนาคุณภาพที่ในโคราชเราพบว่าเรื่องของการเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่สำคัญในการที่จะทำให้แต่ละที่เนี่ยมันสามารถผ่านการรับรองไปได้นะคะเราก็เลยคิดว่าเราจะแบบว่าทำอย่างไรทำให้ โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการสาธารณสุขของเราอะทั้งเขตของเราคือเขตนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพ ไปอย่างต่อเนื่องได้แล้วก็มีเพื่อนช่วยเพื่อนก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งที่เราได้ตั้งศูนย์ HACC ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2548 เนาะโดยที่เราคาดหวังว่าประชาชนเนี่ยที่ได้รับบริการจากหน่วยบริการสาธารณสุขของเราทั้ง 4 จังหวัดเนี่ย จะมีความปลอดภัยเนาะจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็จะสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้บทบาทหน้าที่อันที่หนึ่งก็คือกระตุ้น โรงพยาบาลต่างๆหรือหน่วยบริการต่างๆเนี่ยให้มีการพัฒนาคุณภาพนะควบคู่ไปกับงานประจำของเขาเนาะทำงานตามมาตรฐานวิชาชีพนะคะในส่วนที่1ในส่วนที่2ก็คือ มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะเป็น พัฒนาที่ปรึกษาพัฒนาพี่เลี้ยงคุณภาพในการที่จะ ไปช่วยกระตุ้นโรงพยาบาลต่างๆนะคะบทบาทหน้าที่อีกอันหนึ่งก็คือมีหน้าที่ที่จะเป็นแหล่งวิชาการความรู้ข้อมูลทางเรื่องของคุณภาพที่จะเอื้อกับหน่วยบริการในเขตของเราทั้ง4จังหวัดคือตั้งแต่ที่เรา ทำศูนย์ HACC มาเนาะในเขตนครชัยบุรีตั้งแต่ปี 2548 เนี่ยเราก็พบว่าโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการรับรองในลำดับขั้น มาตามลำดับเช่นลำดับขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 จนกระทั่งถึง accredit re-accredit นะคะแล้วสิ่งที่แล้วก็คือประชาชนเนี่ยได้รับการบริการที่ดีขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะเช่นแบบบางโรคที่สามารถป้องกันได้ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยรู้จักการป้องกันตัวเองนะคะเนาะแล้วก็มีเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพเข้าไปนะคะมีเรื่องของมิติจิตวิญญาณเข้าไปนะคะ เราก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยผลกระทบอีกประมาณ5ปี10ปีเนี่ยจะทำให้ประชาชนเหล่านี้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนได้นะคะ ในตัวสรพเนี่ยเป็นเหมือนแม่ใหญ่เราอะว่าอย่างไงเนี่ยนะคะเป็นเหมือน หน่วยที่คอยสนับสนุนเราทั้งเรื่องของการ พัฒนาที่ปรึกษาในเรื่องของข้อมูลด้านวิชาการในเรื่องสนับสนุนเรื่องของการบริหารจัดการให้เรานะคะเหมือนเราเป็นลูกนะคะเป็นลูกที่ดูแลในส่วนภูมิภาคนะคะเนาะในแต่ละปีเนี่ยสรพก็จะมีแผนงานที่จะทำให้เราเนี่ย มีการพัฒนาคุณภาพเชื่อมโยงกับสรพนะคะในส่วนที่เรามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการพัฒนาคุณภาพเราก็จะสามารถปรึกษากับทางสรพได้ตลอดเวลานะคะ
ก็ HACC ก็เริ่มขึ้นจากการที่พลพในขณะนั้นเนี่ยได้มาชวน โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งได้รับการรับรอง HA แล้ว ว่าจะมาร่วมมือทำการอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับโรงพยาบาลอื่นๆในภาคใต้ให้มีการพัฒนาตามแนวทางของ HA นะครับ นั้นในมอ.ก็มีการรวมกลุ่มในภาคใต้ก็มีการรวมกลุ่มกันของโรงพยาบาล ต่างๆโดยเฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลยะลา โรงพยาบาลสงขลา โรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไรที่จะพัฒนา โรงพยาบาลต่างๆในเขตพื้นที่ ให้ผ่าน HA ครับ ก็จึงเกิดแนวคิดว่าเอารวมตัวกันจัดตั้งเป็น HACC และใช้คำว่าภาคใต้ เพื่อ ตั้งใจจะร่วมมือกัน พัฒนาตัวเองนะครับเรียนรู้จากสรพ.เรียนรู้จากกันและกันแล้วก็ไปพัฒนาโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่ ในเขตภาคใต้ เพื่อ ผลักดันให้ ได้รับการรับรอง HA เร็วขึ้น ในตอนนั้นเราก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ พัฒนาตัวเอง เรียนรู้จากกันและกันวิธีการที่แต่ละโรงพยาบาลหลักๆใช้ จัดการในเรื่องโจทย์ยากๆสมัยนั้น เช่นเรื่องบริหารความเสี่ยง เรื่องระบบยาที่ปลอดภัย เรื่อง PCT เรื่อง การติดเชื้อ องค์กรแพทย์องค์กรพยาบาลก็เรียนรู้จากกันและกัน ในขณะที่เราเรียนรู้เนี่ยเราก็เติมความรู้จากส่วนกลางนะก็ขอวิทยากร จากสรพ.ไปช่วยนะครับ ขณะเดียวกันสรพ.ก็มีโครงการอบรมอยู่แล้ว นะครับ ก็จะให้โควต้าพวกเรามาอบรมเป็นพิเศษ และบางโครงการเราก็เชิญ คอร์สของสรพ.ไปจัดที่ ภาคใต้โดยตรง เป็นพันธมิตรกัน เราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันเพราะเหตุว่ามีวัตถุประสงค์เดียวกันคือต้องการพัฒนาโรงพยาบาล จุดอ่อนของภาคใต้คือถ้าเราส่งคนขึ้นมาในกรุงเทพ ค่าใช้จ่ายก็จะแพง ในขณะเดียวกันสรพ.จะส่งวิทยากร ส่งคนไปภาคใต้ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเช่นเดียวกัน นั้นการดำเนินการก็จะเป็นประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย
ค่ะเราได้ฟังจากผู้ที่ลงมือทำจริงนะคะผู้ที่ปฏิบัติจริงอยู่ในพื้นที่เล่าเรื่องราวการทำงานของศูนย์ความร่วมมือพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาลแล้วทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานต่างๆเหล่านั้นเขาทั้งหลายมีความทุ่มเทตั้งใจและก็มีความมุ่งมั่นนะคะที่จะทำให้ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยนั้นสามารถมีการพัฒนาโดยความร่วมมือจากคนทุกภาคส่วนค่ะ นี่คงต้องมาถามอาจารย์นะคะแล้วว่าภาพของอนาคตของเราที่เรามองการขับเคลื่อนงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ความร่วมมือที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นใหม่ในอนาคตเป็นอย่างไรบ้างคะ
การทำงานของศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาลนั้นไม่ใช่เป็นการติวข้อสอบนะครับแต่ว่าเป็นการที่มุ่งเน้นการพัฒนาจริงๆว่าต้องการให้ได้ผลลัพธ์คือคุณภาพและความปลอดภัย ที่ผู้ป่วยจะได้รับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องทำงานกันหนักทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ที่ไปช่วยโรงพยาบาลและทางโรงพยาบาลที่จะได้รับความช่วยเหลือนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้เกิดคุณภาพขึ้น แล้วจากที่เราเรียนแต่แรกว่ากระบวนการของเรานั้นเป็นกระบวนการเรียนรู้เนี่ย ดังนั้นงานของศูนย์ความร่วมมือก็คืองานที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้เกิดคุณภาพ เรามีแผนว่าในอนาคตเนี่ย อาจจะมีลักษณะของศูนย์ความร่วมมือเนี่ยในขนาดที่เล็กลงเพื่อไปเติมเต็มในพื้นที่ที่เป็นช่องว่างอยู่
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเป็นระดับจังหวัดหรืออาจจะเป็นการรวมกันในระดับสองสามจังหวัดรวมกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเนื่องจากมีโรงพยาบาลที่มีความพร้อมมากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น และมีจิตอาสาที่จะไปช่วยเหลือ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากในการที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกัน มีโรงพยาบาลบางแห่งเนี่ยที่ไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะโรงพยาบาลในพื้นที่ตัวเอง แต่ว่า ข้ามไปถึงพื้นที่อื่นหรือว่าข้ามไปถึงสังกัดอื่นเนี่ยก็ด้วยใจรักแล้วก็ได้เห็นประโยชน์และเห็นคุณค่าของการที่ได้ไปทำให้ โรงพยาบาลได้เกิดความเข้าใจ แล้วสามารถที่จะยกระดับคุณภาพของโรงพยาบาลนั้นได้ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง โรงพยาบาลทั้งหลายทั้งผู้คนที่ทำงานทั้งหลายที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแนวทางตรงนี้ร่วมกัน
ค่ะวันนี้เราได้รับทราบเรื่องราวดีๆนะคะของศูนย์ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาและรับรองคุณภาพโรงพยาบาลทั้งหมด 6 แห่งนะคะและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เชื่อแน่ว่าเป็นสัญลักษณ์และเป็นสัญญาณที่ดีของการขับเคลื่อนในแนวราบค่ะที่ทำให้เราเห็นภาพของโรงพยาบาลที่เห็นความพร้อมในตัวเองพร้อมที่จะทำงานและพร้อมที่จะเป็นผู้ให้กับโรงพยาบาลที่อยู่รายรอบการพัฒนาในอนาคตของระบบบริการสุขภาพไทยน่าจะเป็นการพัฒนาที่แข็งแรงและมีความมั่นคงเนื่องจากเกิดจากพื้นที่ต่างรวมตัวกันเพื่อเกิดการขับเคลื่อนด้วยตัวเองค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ รายการสุขสาธารณะของเราได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายและยังมีเรื่องราวดีๆที่จะมามอบให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกในโอกาสหน้านะคะสำหรับในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนขอบคุณค่ะ